สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิป เหรียญหลวงปู่สีครับ หันข้างหลวงปู่สีครับ ปีหนึ่งแปด สองพันห้าร้อยสิบแปดครับ เป็นเหรียญข้างหลังเป็นรูปพญานาคนะครับ ท่านผู้ชมและผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ นี่ครับ เหรียญนี้จะเป็นสองขอบนะครับ ท่านต้องชมและดูอย่างเข้าใจครับ ข้างบนหูเหรียญท่านต้องสังเกตด้วยนะครับ หูเหรียญนี่ครับ ครับพุทธลักษณะขององค์พระนะครับ เส้นหน้าผากครับ ความคมชัดครับ สีผิวนี่ครับ เป็นสีผิวแดงๆนะครับ คล้ายๆสีหน้านะครับ แต่ไม่ใช่สีหน้าครับ เป็นโลหะชนิดใดเราไม่ทราบได้ครับ เขาเรียกเหรียญหันข้างของหลวงปู่สีครับ พศสองพันห้าร้อยสิบแปดครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ ผมจะให้ข้อควรสังเกตต่างๆนะครับ ความคมชัดขององค์พระนะครับ ท่านต้องดูโดยรวมนะครับ ดูให้แม่นๆครับ นี่ครับ รัศมีต่างๆครับ ตามขอบเหรียญเขามีนะครับ ครับ ดูครับ ท่านต้องชมอย่างเข้าใจและดูอย่างเข้าใจนะครับ ท่านจึงจะได้เหรียญแท้ครับ ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ พุทธลักษณะขององค์พระนะครับ แต่ตะกร้าต่างๆดูบนสังกตินี่ครับก็ต้องดูด้วยนะครับ เส้นนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ ครับ ข้อสำคัญที่สุดก็คือ ความคมชัดลึกครับ นี่ครับ ลักษณะครับหันข้างครับ เป็นหันข้างครับ สองพันห้าร้อยสิบแปดครับ ดูอย่างเข้าใจครับ เดี๋ยวชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เส้นคอต่างๆอย่าทิ้งนะครับ ดูครับ ดูให้แม่นๆนะครับ ทำให้แม่นๆทุกวันนี้ของ เลียนแบบก็ทำได้ดีอยู่นะครับ ใกล้เคียงอยู่นะครับ มันพรางตาได้นะครับสำหรับบางคนที่ไม่ไม่เคยพบเจอเหรียญแท้ครับ มันพรางตาได้นะครับ ต้องดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ นะผมไม่ได้ไปดูถูกใครนะครับ ท่านเป็นสมาชิกที่มาชมคลิปผมเนี่ย ผมยินดีต้อนรับทุกคนครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ชอบคลิปผมก็ติดตามนะครับ พระผมยังมีอีกจำนวนเยอะไม่น้อยเลยครับ จะลงไปทุกคลิปครับ เรื่อยๆครับ นี่ครับหลากหลายครับ แต่หลวงปู่ศรีผมก็จะลงไปประมาณห้ารุ่นครับ ที่มีทั้งของก๊อปและของของแท้ครับ ผมก็จะบอกไว้ในหน้าเพจนะครับ ศึกษาเก๊ครับ ไม่พูดอะไรนั่นก็คือของแท้ครับ ดูครับดูอย่างเข้าใจครับ เดี๋ยวดูครับในเพจผมจะลงไปนะครับ เส้นต่างๆท่านต้องดูนะครับ เส้นคิ้วต่างๆนี่ครับ ดูครับดูครับจะหมุนให้ดูดูชัดๆครับ นี่ครับ ให้ดูชัดๆครับภาพผมอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกล้องครับ ให้ท่านผู้ชมและผู้ฟังได้ฟังได้ชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เส้นต่างๆต้องชัดนะครับ รอยพิมพ์ต่างๆกตะกาวต่างๆท่านต้องจำด้วยนะครับ นี่เหรียญนี้เป็นสองขอบนะครับ ดูดีๆครับ นี่ครับ ในตัวยันนี่ครับ นี่ครับข้างในจะมีเส้นขนแมวเล็กๆนะครับ ผ่านตัวหนังสือครับ ต้องมีแน่นอนนะครับ ต้องหาให้เจอนะครับ อันนี้เครื่องมันไม่สามารถซูมได้ครับ เพราะมันเล็กจนเกินความสามารถของกล้องที่จะจับได้ครับ ผมก็พยายามหาแสงอยู่ครับ ดูดีๆครับ นี่ครับ ต้องดูความคมชัดเป็นหลักครับ และเส้นในเส้นนี่นะครับ อยู่ในตัวยันนี่ครับ มีทุกตัวนะครับ แล้วตัวหนังสือเขาจะเป็นเส้นขนเล็กน้อยครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ดูอุณหอารมณ์นะครับณอุ่นอารมณ์บนนี้ครับ ดูอย่างเข้าใจครับสำคัญตรงไหนนี้จะมีเส้นเสี้ยนนะครับนี่ฮะในในในตัวหนังสือนี่ครับมีเส้นเสี้ยนเล็กๆครับ อยู่หลายเส้นนะครับ ท่านต้องหาทะแยงให้เจอนะครับ ถ้าทื่อๆไม่ใช่นะครับนี่ครับ ผมก็พยายามหาซูมมุมกล้องให้เจอครับ แต่มันก็ได้แค่นี้ครับ นี่ครับ ดูครับ ผมซูมทุกอย่างครับ ทุกอย่างเพื่อให้มันชัดเจนครับ เปิดใจครับ เอาความจริงลงสู่สาธารณะเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ที่อยากได้หลวงปู่ศรีของแท้ครับ ดูครับ ผมถ่ายทุกมิติให้ท่านดูนะครับ ท่านดูและชมอย่างเข้าใจครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ ดูครับ นี่ครับ ด้านหลังก็มีความสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายด้านหลังให้ท่านดูครับ นี่ครับ ด้านหน้าของท่านนี่ปั๊มไปข้างหลังนี่เป็นเงานะครับ เป็นเงานะครับ ไม่ทื่อๆนะครับ ดูครับ ดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ เขาจะไม่ทื่อๆนะครับ ดูครับ รูปข้างหน้าเศียรท่านนี่ตรงบริเวณนี้ครับ เป็นเงาไปข้างหลังครับ เป็นเงานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำให้ดูครับ ดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจกันครับสำคัญอยู่ในตัวตัวณนี่ครับณอุณหอารมณ์บนนี่ครับ ตัวกลางตัวนี้ครับ มีเส้นเสี้ยนอยู่ในตัวกลางหนังสือนะครับ ท่านต้องดูและชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับ ชัดไหมครับ นี่ครับ เจออยู่ครับ พอสังเขปได้ครับ นี่ครับ เส้นพวกนี้ต่างๆต้องต้องดูให้ชัดๆนะครับ ด้วยแม่นนะครับ สีผิวก็ต้องจำครับ ครับโลหะมันปั๊มคนละครั้ง สีผิวโลหะมันไม่เหมือนกันนะครับ มันก็ไม่คำนวณได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านต้องดูความคมชัดครับขององค์พระครับ ดูครับ ดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเขาเรียกเดนหันข้างหลวงปู่ศรีครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ข้างหลังเป็นพญานาคครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังกันครับ นี่ครับท่านเห็นไหมครับ เงาครับ เงาเศียรท่านนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับรัศมีครับ ต้องเป็นรัศมีนะครับ เป็นเงาและรัศมีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เงาเห็นไหมครับ เงารัศมีเศียรนะครับ อยู่บริเวณนี้ครับ ตรงนี้ก็มีบ้างครับ แต่ท่านต้องหาเองด้วยครับ เพราะเวลาการถ่ายทำมันมีเวลาจำกัดพอสมควรครับ ครับเพราะผมไม่ได้ถ่ายองค์เดียวและคลิปเดียวครับ ผมสั่งถ่ายทุกวันครับทำทุกวันครับ นี่ครับพญานาคนะครับ นี่ข้อควรสังเกตต่างๆนี่ท่านต้องดูให้แม่นนะครับ นี่ครับ โค้ดตัวนี้นะครับ เป็นโค้ดดาวนะครับ ตรงนี้มีสี่เส้นนะครับ ตรงนี้มีสี่เส้นครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้หาเจอให้เจอครับ นี่ครับ มีสี่เส้นนะครับจำครับเนื้อเกินตรงนี้ก็ต้องดีเร็วด้วยนะครับ เขาปั๊มดาวจะติดขอบเหรียญครับ ยื่นออกไปเล็กน้อยครับท่านต้องดูให้เป็นมิตรให้ให้เข้าใจนะครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ตัวหนังสือต่างๆนี่ต้องไม่ล้มไม่เบลอนะครับ มีตัวเส้นขนอยู่นะครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจ นี่ครับ ผมถ่ายทำเห็นไหมครับ นี่ครับ เส้นเสี้ยนครับ นี่ครับ เส้นเสี้ยนเสียนนั่นนะครับ ปั๊มจากข้างหน้ามาข้างหลังครับ ครับ มันเกิดปฏิกิริยาครับ เกิดรัศมีครับ รัศมีเสี้ยนครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ดูครับ เห็นไหมครับ เสี้ยนนะครับ ถ่ายชัดนะครับ แสงมันดีด้วยครับ ผมถ่ายอย่างชัดๆให้ท่านดูครับ ดูอย่างเข้าใจเนี่ย บริเวณนี้ครับ เป็นเสียนเนี่ยต้องดูครับ เป็นรัศมีนะครับ ไม่ใช่เป็นปื้นนะครับ ถ้าเป็นปื้นไม่ไม่ไม่ใช่นะครับ แล้วดาวเห็นไหมครับ ถ่ายมันทะลุออกไปขอบครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจ ดูไปด้วยกันครับ ผมหามุมกล้องให้ท่านดูทุกมุมกล้องครับ เพื่อท่านที่อยากได้ของแท้จะได้รู้ครับ ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันใช่หรือไม่ ถ้าใช่เราก็มาเล่นตามกันนะครับ นี่ครับ วัดถ้ำเขาบุญนาคครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ นี่ครับ มีความคมชัดเห็นไหมครับ เงาเสียนครับ ถ่ายมุมไหนก็เห็นเจอนะครับ เพราะแสงวันนี้มันดีครับ ท่านจะดูเหรียญท่านต้องดูตรงที่แสงมันพอสมควรนะครับ หันหลังให้หน้าต่างนะครับ ยกเหรียญขึ้นแล้วก็มองครับ มันถึงจะชัดครับ เห็นชัดด้วยครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ เหรียญพญานาคครับ เหรียญหันข้างพญานาคข้างหลังพญานาคนะครับ รุ่นพิเศษนะครับเขาเขียนไว้อยู่ครับ นี่ครับ เป็นรุ่นพิเศษครับ นี่ครับ รุ่นพิเศษครับ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ ดูอย่างเข้าใจและทำความเข้าใจให้แม่นๆครับ ท่านจะได้เหรียญจะเห็นไหมครับ ถ่ายยังไงก็มีเงาครับ เห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่าครับ นี่เงาครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่มีเงาเลิกเลยนะครับ ถ้าเป็นปื้นเฉยๆไม่มีรัศมีนะเลิกเลยครับ ก็ต้องระวังครับ ขอบเหรียญตรงนี้ครับสำคัญนะครับ ขอบเหรียญตรงนี้ครับสำคัญลึกนะครับ ระวังนะครับ ของเลียนแบบออกมามันก็ จะตื้นกว่าแล้วครับ ดูครับ ถ้าไม่มีเงาเลิกเลยนะครับ นี่ครับ ผมถ่ายให้ดูทุกมิติครับ เห็นไหมครับ ชัดไหมครับ ไม่ต้องไปดูหรอกครับ ดูด้านหน้าด้านหลังก็พอแล้วครับ ขอบเหรียญผมจะให้ดูไปเอาใครจะเอาตรงไหนก็เอาครับ นี่ครับ ผมจะไม่สร้างวาทกรรมเรื่องขอบเหรียญเลยครับ ดูดีๆครับ นี่ครับ เงาครับ เงาเสียงท่านนะครับ ดูที่ครับนี่ครับ ด้านหน้าครับ เนี่ยทะลุมันออกด้านหลังครับ เป็นเงาครับ ดูอย่างเข้าใจนะครับ ท่านจะได้เก่งเหรียญครับ ท่านจะสะสมเหรียญให้ถูกทางครับ สะสมเหรียญแท้มีความสุขนะครับ ครับ เงินของเราครับ เก็บมาเป็นของรักของเจริญใจครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆก็หาครับ แต่ก็ต้องป้องกันตัวให้ดีๆนะครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ครับ พญานาคต้องดูให้ชัดนะครับ ดูครับ พญานาคนะครับ เนี่ยตัวนี้เงาตัวนี้ก็ ก็หลุดแล้วครับ แท้ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แล้วความคมชัดต่างๆ ท่านจะใช้สติและปัญญาในการพิจารณาของท่านเองด้วย มันก็ต้องเราควรระวังนะครับ นี่ครับ เส้นตรงนี้มีสี่สี่สี่ขีดนะครับ นี่ครับ เป็นแถวครับ แล้วเนื้อตรงนี้ก็มีส่วนเกินนี่ครับ ผมพบเจอเกือบทุกเหรียญนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นข้อยุติร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ตรงนี้ต้องยุติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ ขอบเหรียญนี่ไหมครับ เขาปั๊มลงไปคอดีขอบแทงเข้าไปในขอบนิดเล็กน้อยครับ นี่ครับ ดูอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ผมถ่ายชัดๆให้ท่านดูนะครับ จะได้หมดข้อกังขาครับ ท่านจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผมพูดทั้งหมดไม่ใช่หรือไม่ ถ้าใช่คุณก็มาเล่นตามกันไปครับ มาดูด้านข้างครับ นี่ครับ ขอบเหรียญผมไม่ชี้นำนะครับ ผมจะถ่ายทำให้ท่านดูครับ ดูอย่างเข้าใจครับ จะเอาตรงไหนก็ว่ากันนะครับ ถ้าหน้าหลังมันปั๊มด้วยเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ควรจะเลิกเล่นได้แล้วครับ พวกเหรียญนะ มันไม่ได้หรอกครับ ปั๊มไม่ได้หรอกครับ ของก๊อปกับของ มันตัวต้นฉบับมันไปกันไม่ถึงนะครับ ครับ ซิลิโคนก็ไปไม่ถึงแล้วครับ ความคมชัดนะครับ ครับ เส้นรัศมีมันก็ไปไม่ได้หรอกครับ นี่ครับ ท่านดูครับ ขอบเหรียญครับ ผมไม่ชี้นำครับ ท่านดูอย่างเข้าใจเองครับ จะเอาตรงไหนว่ากันไป นี่ครับ สำคัญที่หูเหรียญนี่ครับ ต้องจำด้วยครับ หูเหรียญนี่ก็ต้องจำด้วยครับ นี่ครับ บริเวณหูนี่ครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับ นี่ครับ ดูให้ดีๆครับ ทำความเข้าใจด้วยกันครับ จะได้ของแท้ ได้ของที่ถูกใจครับ เหรียญนี้ผมจะทำไม่นานครับ ประมาณสิบนาทีเสร็จนะครับ ครับ ดูอย่างเข้าใจและฟังอย่างเข้าใจครับ ถ้าท่านฟังและเข้าใจ ท่านก็จะสะสมได้เหรียญแท้เกือบ เหรียญแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ฉะนั้นท่านต้องใช้สติและปัญญาในการพิจารณา อย่าใช้หูฟังเสียง คนเขาพูดอย่างง้นอย่างนี้มันไม่ใช่ครับ มันต้องมีสติและปัญญาในตัวเองนะครับ นี่เป็นข้อควรสังเกตที่ผมให้กับท่านนะครับ ทุกท่านครับ ที่มาชมคลิปผมและชาวคลิปผมว่า ถ้ารู้ว่าใช่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดใช่ทั้งหมด กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามด้วยนะครับ ว่าคลิปต่อไปเราจะอะไรมาลง เจี๊ยบอุดร FC จาโรครับ สวัสดีครับ